หนึ่ง สอง
นี่เป็นการดักซุ่มดักซุ่มอึ่ง อยู่คนละฟากฝั่งกับเจยุ มันมีอึ่งตัวหนึ่งร้องอยู่ตรงนู้น เออดูทำหน้าตา
โอ้โห
แค่ไหน
ดึง โอ้ทำไมมันพุ่งเต็มสระเลยอ่ะ
โอ้
ใช่ลงไป
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอมแล้วก็ยุจากช่อง Lilith Family เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็กลางดึกเนาะฝนตกเราก็จะทำการ ไปไปอึ่งกันนะครับ
อืม
ไปส่องอึ่งกันวันนี้จะไปกับเจยุนี่เจยุคนสวย
ฝนยังตกอยู่เลย
โอ้โหฝนยังตกแรงอยู่เลยครับ นั่นไงนั่นไง
เอ๊ะ
เห็นไหมนั่นนั่นนั่นตัวนึงเอามือคูบเอามือคูบเอาไม่ลึกตรงเนี้ย
เอาหันแค่ อืม
นั่นตัวนึงนั่นตัวนึงนั่นตัวนี้นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่
เอ๊ะ ห่วงยาง
นู่นนู่นนู่นตัวนึงไม่ไม่ไม่ตัวนึง
ไหน
นู่นนู่นนู่นมากลางน้ำ
นี่ นู่นไปหาบนเราอะค่อยๆลงมาแวะ ไปสระบนแล้วค่อยลงมา
ได้ไหม ได้กี่ตัว
ไม่รู้ได้หลายตัวอยู่นะได้กบหนึ่งตัว
เดี๋ยว เออ
เออ
โอ้โห
หาอย่าง
นี่แหละสระนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงกลับไปตรงนู้นเรา ตอนนี้ก็ นั่งรอฟังเสียง อึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราเดินมาแล้วทีนี้เสียง
เสียงเขียดฝนแรงมาก
เสียงเขาเงียบไปแล้วเดี๋ยวรอสักพักกัน มันเยาะเย้ยมากร้องอยู่ต่อหน้าเลยเนี่ยต่อหน้าเลย
เหรอเห็นปะ เห็น นี่ไง อืม อืม
ทางนี้อีกสิ
นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
อย่าให้มันหลุดนะ โอ้ได้ไหมไหนดูสิ
ได้ อึ่งอ่างอึ่งย่าง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคค่ะ
ดูดูทำหน้าตา
โอ้โห
แย่นะ
โอ้ทำไมมันวิ่งเต็มสระเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ฉันกลัวอะไรนะขนลุกแล้วทีนะโอ้ตายแล้ว
ไป
ไปไปไปโอ้ฉันจะพามันมาบ้างไหม
ไม่มีฉันดูอยู่ หาแล้วครับ ระวังสไลเดอร์เด้อระวังตะเลินเด้อ สองผัวเมียหาอยู่หากินนะ
อืม
มีไฟอีกดวงหนึ่งโผล่มาตรงโน้น เป็นไร <laughs> คุบกบเลย มาทางนี้สิ
อืมอืมอ่ะ
ตัวนี้ไม่ไข่แล้วเนี่ย
ไข่หรือเปล่านะไข่หรือเปล่า
ไข่สิ
ว่า ดูดีๆนะมันตัวสีดำมันอาจจะอยากอยู่เงียบๆก็ได้ ไปจ้ะ ใช่ไป
หัวไหนหัวหัว หัวลายตัวแล้วนะ
ต้องทางมันนะ
ท้าทายท้าทายอำนาจ
อุ้ยมองไม่เห็นมันตามันอยู่น่ะ มันไม่หนีหรอกเขาจ้องตามันอ่ะ
ละ
เร็ว โอ้ยตักได้เนาะ
ชุบ
โอ้ยได้เนาะได้แล้วนะเห็นบ่
อ่า
นี่อีกตัวนึงนะพ่อนี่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 
ไหน อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บอ่ะ
มันปีนเข้าขึ้นสระไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะมันอ้วน เฮ้ย กินแล้วนั่นได้กินแล้ว อุ้ยโธ งู
เออปล่อยมัน
งูปลาเหรอ
เออ มีงูตัวนึงแหมลุยมานี่แล้วนะแก
หนึ่ง สอง โอเคโอเค งู
นะ
อืมอืมเนี่ยคอเลย นี่เห็นไหม
อืม
นกอะไรอะตัวดำๆอะ
โอ้ยสองตัวนี่ตัวนึง
อือหือเราจะเอาขึ้นไปยังไงเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ว่ารังเขาอยู่แถวนี้ปะ
ไม่รู้โอ้ยนกอะไรอะ นกเป็ดเหรอ
หรือกาปะ
เออ
ไม่รู้
หรือมันอยู่ได้
ไม่ใช่มัน
เออหลบได้ไหม กี่ตัวสองตัวสามตัวเลยเหรอ
อึ่งเจออึ่ง อ่า อะไร
งู
ไหน
นี่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดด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 
โดน โอ้
อุ้ยอุ้ย
อยาก
มันลื่นมันลื่น
นี่งูมันเลื้อยมาหาเราอะเธอ
ไหน
น่ะ
ไปเด้อไปเด้อ
ต่างคนต่างไป อยู่ใครอยู่มัน
ในป่า
อยู่ปลาก็ช่าง มาค่ะ
ได้ไหม
ได้เนี่ย
ได้แล้วตักได้แล้วหนึ่งตัว
ไปขึ้นขึ้นมาอ้าขึ้นมา ถูกไหม
ถูก ไอ้ตัวนี้คือจะเป็นตะอ้วนแท้ ไหนดูสิ
อ้วนอะไรล่ะ เลิกดึงยางแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ
กินได้อะ วนหลายรอบแล้วใช่ไหม
วนหลายรอบแล้ว จะไปไหนเพราะมัน
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ กบอยู่ไหนวะ
โอ้หายแล้วมั้ง ดูดิวันนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากบก่อนไหม
รอบแรก พอจะโดดเก่งกว่านั้น
โอ้ยนี่ไงนี่กบ โอ้โอ้โอ้มันจะออกเอาไปใส่ลูกเข้าไป
เอาใส่นี่ใส่ถังเลยเดี๋ยวฉันเอานี่ทับไว้
โอเคแล้วมันถ้าเปิดถังมันจะหายไหมล่ะ
ไม่หายหรอกมันจะหายได้ยังไง
เอามันโดดเก่งจะตาย
ดูดูกบโอ้โหตัวใหญ่อ่ะ โอ้
เอา
อ่า
หนักหนักอ่ะ ไอเอ็น
อันนี้อึ่ง ทำไมใส่ถังน้อยแท้
ถังนี้มันเปื้อนไงเดี๋ยวต้องเราหอบไปล้างก่อน ถังมันเปื้อนขี้ตม เดี๋ยวอีกไหน
อึ่งรอบแรกที่เราไปได้มา
ไอ้นี่ตัวนี้ มีเสื้อผ้าฉันมีแต่ยางเต็มเลย อ่ะมัดไว้
มีแต่อึ่งยางเนาะ
อืมไม่มีอื่นเดี๋ยวนี้มีแค่นี้เองคุณ ว่าร้องอยู่นู่นเนาะ ตอนจับคือจับได้ตั้งหลายตอนไปนับตัวอึ่งคือได้สิบกว่าตัวเอง อะไรวะ นับได้หลายตัวนะ
เดี๋ยวดิ เอาไปเทไว้ละ ดูตามพื้นดิเด้อเหยียบเขาเด้อนี่ขี้แตกเลยเด้อ
มัน อึ่งมันหายหรือเปล่าวะที่รัก
จะหายได้ยังไง
ไม่รู้ว่าตอนจับเหมือนจับได้หลายตัวตอนไปใส่ได้สิบกว่าตัวเองมั้ง
นี่ไงนี่ไงนี่เธอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยจะหนีจะหนีจะหนี ได้แล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวแล้ว มันร้องอยู่ที่เดิมนี่แหละ
จะนับตัวกันเนี่ย
ทำไมทำไมต้องงับตัว
มีความรู้สึกว่า อึ่งมันหนีเนาะ
มัดไว้อย่างดีอึ่งหนีได้ไง
มันถึงจำอ่ะ มันอาจจะขึ้นมาข้างบนก็ได้บางทีเรา
อืมอันนี้มันเข้าคู่กันนะเนี่ย
อืมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใส่หัวกัน
คู่รักอะเขากำลังคู่รักกันเลย
หายแล้วมั้งตัวนั้นอะ
หึ
แต่ ตัวยังนี้หายแล้วมั้ง ป่านนั้นยังไม่ออกจากกันนะ อย่าไปอยู่ในคู่อยู่ในนี้
อืมอืมเออ ไปเป็นคู่
อืมไป
ใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นการดักซุ่มดักซุ่มอึ่ง อยู่คนละฟากฝั่งกับเจยุ มันมีอึ่งตัวหนึ่งร้องอยู่ตรงนู้น ให้เจยุเข้าไปดักฝั่งโน้น เอาละเจยุได้ยินเสียงแล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วเจยุ ลองเบาๆลองเบาๆด้วย
มันไม่ อ้าว
ดึงก้นก็ได้นะต้นกล้วยน่ะ
ฮะ
ดึงขึ้นก็ได้นะดึงไหวไหมล่ะ ดึงไม่ไหวก็แล้วไป
อืม
<laughs> เอาจนได้
เหมือนใช่ ทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
บ่นให้กบไม่บ่นให้อึ่ง
เอายักษ์เอาซะ
นั่นตัวนึงนั่นตัวนึง นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง วันนี้ผมเป็นตากล้องให้เจยุมาถ่าย ถ่ายเจยุ จับอึ่ง
ไปแล้วมุดน้ำไปเร็ว
มันไวแท้
มาไม่ตาย
เดินแรงเลย
อ่ะ
ท้าทายอำนาจเจยุซะแล้ว การประชันหน้ากันระหว่างเจยุกับอึ่งตัวนี้
ไม่ได้ฉัน มันพุ่งใส่ฉันเลยอ่ะ พักชาวบ้านเสร็จไหม ไม่แชร์งานสาวไหม
เจยุตาดี เข้าคู่ไหม
ไม่ คือตาดีอะไรตาดีแต่ไม่แม่นนะ
มันร้องอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่นี่นี่นี่
นี่ไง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 
ใช่ไหมใช่ไหม
อยู่ริมนี้อยู่ริมนี้
ใช่ไหมอืม
อืม ได้ยินเสียงมันอยู่โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอยู่
นี่ไงฟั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 งสิ
ไอตัวนั้นแหละตัวที่มันหลบเธอเมื่อกี้เนี่ย เจยุรอบนี้เธออย่าพลาดนะ
อ๋อเดี๋ยว เหงื่อรู้ละ ตายหรือเปล่านั้น แต่อึ่งอ่างอึ่งยางอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เออไปมันไป
ได้มารวมอุ้ยจะขึ้นทำไมเออเขาจะโดดขึ้นมานะ
อุ้ย
อืมฝีมือเจยุวันนี้จับคนเดียวเลยเนี่ยผมเป็นคนถ่ายอย่างเดียว
ได้เราได้กินแล้ว
ไม่กินแล้ว
ไม่พออยู่พอกินแล้ว
<laughs> ครับวันนี้ก็ผมกับยุวดีก็มาไต้อึ่งกันนะครับนี่ดูผลงาน
ผลงานนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว แน่น้องเขาเนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
<laughs> ได้กินได้อยู่ได้กินอุ้ยเธอมันจะขึ้นมาไหม
นี่แล้วก็ได้กบตัวหนึ่งเนาะ จ้ะ นี่
กบโดดจะทำไงเนี่ย นี่ค่ะกบกบกบว้ายยังไง
โอ้ไม่โดดตัวใหญ่อยู่โอ้ย กบกระโดด
ได้กบหนึ่งตัว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าฝนเขาเริ่มหยุดแล้วแล้วอึ่งมันก็ขี้หลักความแล้วเนาะ
ใช่
ไปเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมุดน้ำเดินเข้าไปมุดน้ำเลย
ไม่ไม่ไม่ฝนมันไม่ตกแรงไงมันไม่
อืม
มันก็เลยแบบ
มันเลยระวังเนาะ
โผล่โผล่โผล่เออเหมือนมันระวังอ่ะมันได้ยินเสียงคนเดินไปปั๊บก็เงียบกิ๊บ
อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ผมบอมแล้วก็ยุจากช่อง Lilith Family นะครับวันนี้เราก็ จะเดินทางกลับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมบอมและ ยุจากช่อง Lilith Family ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์นี่ก็ไม่ใช่ตีหนึ่งแล้วหรือเนี่ย
ใช่ดึกแล้ว
ดึกแล้วเดี๋ยวกล้องกลับไปดูว่าตัวน้อยหลับหรือยังนะครับ
เออ
บ๊ายบายครับผม
บา ย
อึ่งน้อย
เห็นไหม มองเห็นไหมไฟก็จะหมดแล้ว